Race of Champion การรวมตัวของนักแข่งรถเพื่อประลองฝีมือแห่งความเร็ว กับสนามการแข่งขันบนทางคู่ขนาน อันเป็นเอกลักษณ์ในแบบ ROC หรือ Rock จากจุดเริ่มแรกของการแข่งขันครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และในวันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การแข่งขันซุปเปอร์คาร์สุดยิ่งใหญ่ ระดับ World Class ครั้งแรกของเมืองไทยกำลังจะเกิดขึ้น Red Bull สิงห์ Race of Champion Thailand สองพันสิบสอง การฉลองครั้งยิ่งใหญ่ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Race of Champion ที่นี่บนผืนแผ่นดินไทย เพื่อการผลักดันให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่เมืองมอเตอร์สปอร์ตชั้นนำของโลก พร้อมปลุกกระแสวงการกีฬามอเตอร์สปอร์ตไทยให้กระหึ่มตาม ด้วยความร่วมมือของการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา Red Bull สิงห์ และเหล่าพันธมิตรชั้นนำ ที่เตรียมพร้อมจะผนึกความมันส์แบบสุดยอดให้กับคนไทย ตื่นระทึกกับประสบการณ์ความสนุกสุดเข็มใหม่ กับการเนรมิตสนามราชมังคลากีฬาสถาน ให้กลายเป็นสนามแข่ง Race of Champion สนามแข่งแบบคู่ขนาน ด้วยเทคนิคพิเศษอันยอดเยี่ยมของ ROC ในเวลา ห้า วัน Race of Champion การรวมพลสุดยอดนักแข่งระดับโลกจากทุกประเภทการแข่งขัน Formula วัน World Rally Touring Car เลอมัน และ The X Game เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในสนามแข่งขันแบบร็อก กับนักแข่งรถซุปเปอร์คาร์ มิเชล ชูมาเกอร์ เซบาสเตียน เวนเทล ไรอัน ฮันเตอร์เล เจมี่ วินคัพ มิก โดฮาน พร้อมจะหยุดทุกสายตากับเทคนิคและลีลามืออาชีพระดับโลก สาม วันกับความเร็ว ความแรงที่ไร้ขีดจำกัด ศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม Race of Champion Asia การแข่งขันของสุดยอดนักขับเอเชีย ที่ขับเคี่ยว ชิงความเป็นหนึ่ง เพื่อเข้าไปแข่งรอบ Race of Champion Nation Cup วันเสาร์ที่ สิบห้า ธันวาคม Race of Champion Nation Cup การประลองความเร็ว ชิงแชมป์ระดับประเทศ จากนักขับมืออาชีพชั้นนำ แปด ประเทศ เยอรมนี อังกฤษ อเมริกา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส ประเทศไทย และทีมแชมป์จากการแข่งขันรอบ Race of Champion Asia พร้อมฮือฮากับทีมมืออาชีพระดับโลก ที่จะระเบิดความเร็วสุดขีด เบียดวัดเทคนิคการขับแข่งของสุดยอดฝีมือของแต่ละชาติ อาทิตย์ที่ 16 ธันวาคม สิ้นสุดการรอคอย กับสุดยอดไฮไลท์การชิงแชมป์รอบ Race of Champion วันรวมพล สุดยอดนักแข่งระดับโลกที่จะมาร่วมชิงชัยว่าใคร จะเป็นสุดยอดนักแข่งอันดับหนึ่งของ Red Bull สิงห์ Race of Champion Thailand สองพันสิบสอง โอกาสครั้งสำคัญที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยไม่ควรพลาด เริ่มจำหน่ายบัตรพร้อมปล่อยความมันจากจุดสตาร์ทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา บัตรเข้าชมวันที่ สิบสี่ ราคา สองร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย และ หนึ่งพัน บาท และบัตรเข้าชมพร้อมกันในวันที่ สิบห้า และ สิบหก สอง วันในบัตรเดียว ในราคาเพียง สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน และ ห้าพัน บาท ประวัติศาสตร์ก้าวใหม่แห่งวงการมอเตอร์สปอร์ตประเทศไทยกำลังจะถูกบันทึกในเร็วๆนี้ สะกดทุกสายตาของคนไทยและคนทั่วโลก โลกแห่งความเร็วที่ไร้คำบรรยาย Red Bull สิงห์ Race of Champion Thailand สองพันสิบสอง